สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับ 5 ตำนานสถานที่หลอนในกรุงเทพ สถานที่เหล่านี้มีตำนานและเคยเป็นข่าวมาแล้วทั้งสิ้น มีที่ไหนบ้าง ไปชมกันค่ะ สถานที่ที่ 1 คือโกสต์ทาวเวอร์ ตึกผีสิง หรือที่รู้จักกันดีในชื่อสาทรยูนิคทาวเวอร์ หรืออีกชื่อที่ทุกคนรู้จักกันก็คือตึกร้างสาทร เป็นตึกที่มี 49 ชั้น ซึ่งโดนพิษเศรษฐกิจในช่วงปี 2540 ที่เรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง ทำให้ตึกนี้ไม่สามารถสร้างให้สำเร็จได้ ตัวตึกจึงกลายเป็นสถานที่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ นักผจญภัย เข้ามาทำเป็นจุดถ่ายรูปแนวผาดโผน และได้มีชื่อตึกใหม่อีกครั้งก็คือ Ghost Tower หรือตึกผีสิง ที่ถูกเรียกกันในปี 2556 เพราะว่าในปี 2556 ถึง 57 นั้น มีคนเข้าไปฆ่าตัวตายที่ตึกแห่งนี้ถึง2ศพ และถ้าสืบจากประวัติของที่ดินผืนนี้ ทราบมาว่าตัวอาคารสร้างอยู่บนพื้นที่สุสานเก่า และเงาของตึกยังพาดทับวัดอีกด้วย ทำให้หนีไม่พ้นเรื่องความเชื่อที่ว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ทำให้มีแต่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ทำให้โครงการสร้างไม่สำเร็จ และเหตุการณ์ต่างๆที่ตึกร้างสาทรต้องพบเจอ ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คที่น่าขนลุกและน่ากลัวเป็นอย่างมาก สถานที่ที่2 สุสานเด็กทารก 2,002 ศพ ณ วัดไผ่เงินโชตนาราม เรื่องนี้โด่งดังจนถูกนำไปสร้างเป็นหนังมาแล้ว มีข่าวการพบศพเด็กทารกจำนวน 2,002 ศพ ที่วัดไผ่เงินโชตนาราม เขตบางคอแหลม เหตุเกิดก็เนื่องจากมีสุนัขตัวหนึ่ง ได้ไปคาบถุงพลาสติกสีดำมาที่ตลาด แล้วทำการกัดถุงนั้นจนขาด เพื่อจะเอาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในออกมากิน พอถุงแตกก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วตลาด จนคนแถวนั้นต้องเดินไปดู และตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าพบเป็นศพเด็กทารกแรกเกิดอยู่ภายในถุงพลาสติกนั้น และเมื่อลองเดินตามสุนัขตัวนั้นไป ก็พบว่ามันเดินมาหยุดอยู่ที่โกดังเก็บศพช่องที่ 17 ของวัดไผ่เงิน เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่วัดไผ่เงิน ก็พบศพเด็กทารกจำนวน 2,002 ศพที่โกดังเก็บศพของวัด หลังจากคดีเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่นี้ มักจะได้ยินเสียงร้องของเด็ก ที่ฟังแล้วโหยหวน แถมมีคนถ่ายติดภาพวิญญาณของเด็กอีกด้วย หลายคนลงความเห็นว่า ความเฮี้ยนของเหล่าบรรดาเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสได้เกิด และไม่ได้อยากตายแบบนี้ พวกเขาคงทุกข์ทรมานมาก จึงเป็นที่มาของเสียงร้องโหยหวนเช่นนี้ 3. โศกนาฏกรรมซานติก้าผับ เมื่อย้อนกลับไปวันที่ 31 ธันวาคม 2551 ได้มีเหตุเพลิงไหม้ณซานติก้าผับ ต้นตอของสาเหตุเกิดขึ้นจากการจุดดอกไม้ไฟ ทำให้เกิดสะเก็ดไฟ ส่งผลเป็นเหตุให้ไฟไหม้ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีมากกว่า 67 ราย เนื่องด้วยทางซานติก้าไม่มีระบบป้องกันอัคคีภัยที่มาตรฐาน ตามความเชื่อแล้วซานติก้าผับแห่งนี้ ได้สร้างทับพื้นที่ที่เป็นกูโบเก่ามาก่อน กูโบก็คือสุสานของอิสลามค่ะ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ผ่านไป มีเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นมากมาย ยกตัวอย่างเช่น รปภ.ซึ่งเป็นคนเฝ้าอาคาร ได้เปิดเผยว่า ระหว่างที่เขากำลังทำหน้าที่เฝ้ายามอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องเรียกช่วงกลางดึก พอหันไปดูก็พบว่าเป็นผู้หญิงอยู่บนบริเวณชั้นสอง เนื่องจากเขาไม่ใช่คนกลัวผี เขาจึงได้เดินขึ้นไปที่ชั้นสอง สิ่งที่เขาพบคือโครงกระดูกและนาฬิกาที่เก็บไปไม่หมด 4. ลิฟต์แดงของม.ธรรมศาสตร์ ย้อนกลับไปวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ได้มีการกวาดล้างนักศึกษาธรรมศาสตร์ที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลในยุคสมัยนั้น ตำรวจตระเวนชายแดนได้บุกเข้ามาที่มหาลัย พร้อมอาวุธครบมือ ขณะนั้นนักศึกษาบางส่วนตัดสินใจที่จะหนีโดยการใช้ลิฟต์ แต่พวกเขาคิดผิด หนีไม่พ้น เพราะมีตำรวจอีกพวกหนึ่งที่รออยู่ด้านล่าง พอลิฟต์เปิด พวกเขาก็ถูกสังหารจนทำให้ลิฟต์เต็มไปด้วยเลือดสีแดงของนักศึกษา พอเรื่องราวจบลง มีการล้างทำความสะอาดลิฟต์ แต่ล้างเลือดเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก พวกเขาจึงทาลิฟต์ตัวนี้ให้เป็นสีแดงซะเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นได้มีคนเจอวิญญาณหลอกหลอนเฮี้ยนเป็นอย่างมาก นักศึกษาที่เสียชีวิตพวกนี้ เขามีความแค้นอาฆาต เพราะไม่ได้รับความยุติธรรม พวกเขาจึงไม่ยอมไปไหน 5. โค้งร้อยศพรัชดา บริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดา จะมีลักษณะเป็นโค้ง ที่เกาะกลางถนนจะมีต้นโพและศาลเพียงตาอยู่ โค้งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย จนได้ฉายาว่าโค้งร้อยศพ สิ่งที่ตามมาคือมีการผูกผ้าสามสีไว้ที่ต้นโพตามสไตล์ความเชื่อของคนไทย มีการวางของเซ่นไหว้ด้วย เหล่าบรรดาผู้ประสบเหตุแล้วรอดชีวิตมาได้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มักจะเห็นเงาดำตัดหน้ารถแบบกระทันหัน จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเอง จบคลิปแล้วนะคะ ใครมีประสบการณ์กับ 5 สถานที่นี้ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ